หวัดดียามเย็น เวลาประมาณ 6 โมงเย็นนะครับ บนเขากมลาครับ พาช้างมาผูกกัน 5-6 เชือกนะครับ ก็รอกลับพร้อมกันนะครับ ตอนนี้พวกเด็กๆ ก็เอาแม่พังงามๆ ของพวกเรานางสาวงามทั้งหลาย ผูกอยู่ด้านล่างนะครับ ตรงนั้นจะเป็นป่ากว้างมากนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นพลายราเชนครับนะครับ ผูกไว้เมื่อเช้านะครับ ก็ดูต้นไผ่นะครับ กอไผ่สองกอนะครับ ก็ยังกินไม่หมดครับนะครับ ก็รู้สึกว่ายืนอยู่ข้างล่างนะครับ แอบซ่อนนะครับ แอบซ่อน ได้ยินแล้วว่าผมมานะครับ ผมยืนอยู่ข้างๆ นะครับ เห็นไหมครับ นี่ทางนะครับ ข้างหลักเลยครับ แต่เขาแอบซ่อนครับ แต่เมื่อกี้ได้ยินเสียงตดขึ้นมานะครับ ว่าดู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 ขึ้นมา ก็เลย เนี่ยครับ คือไม่อยากเข้าไปยุ่งวุ่นวาย ถ้าเกิดว่าไม่ไปแก้ไม่ไปเอานะครับ ผิดพลาดขึ้นมาก็ เดี๋ยวช้างหันหน้ามา หูกางใส่ก็เหมือนกับการไปฝึกช้างนะครับ ฝึกช้างให้มีอาการก้าวร้าว ก็เลยอยู่รอบนอกครับนะครับ ไม่ตั้งใจที่จะไปแก้ไปเอานะครับ ไปเปลี่ยนหลักก็ไม่อยากจะยุ่งนะครับ ดูครับทะเลครับ ทะเล ทะเลยามเย็นนะครับ ที่เมืองกมลาภูเก็ตนะครับ เห็นไหมครับ ท้องฟ้า และน้ำทะเลนะครับ ประเจาะเหมาะกันตรงไหน ไม่สามารถที่จะดูได้เลยนะครับ ยามเย็นนะครับ วันนี้นะครับ อากาศนะครับ เห็นไหมครับ นี่ท้องฟ้านะครับ นี่ครับ ความสวยงามของทะเลอันดามันนะครับ นะครับ คือสวรรค์วิมานของบ้านเรานะครับ มีทั้งนักท่องเที่ยว มีทั้งเมืองเป็นเมืองศรีวิไลนะครับ เศรษฐกิจนะครับ ความสะดวกสบายทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ นะครับ แล้วก็ธรรมชาติของช้างนะครับ ธรรมชาติของช้าง ดูครับ ทั้งป่าทั้งภูเขานี้นะครับ นะครับ ชาวบ้านนะครับ อยู่กันด้วยสยามรอยยิ้มนะครับ นะครับ ตรงไหนที่เป็นป่าโล่งนะครับ ก็ไม่ต้องถางนะครับ ไม่ต้องถางนะครับ ก็มาบอกนะครับ ให้พวกเรานะครับ เอาช้างเข้าไปผูกนะครับ นะครับ ไม่ต้องแผ้วถางแล้วก็ไม่ต้องเสียเงินนะครับ เสียค่าจ้างนะครับ เสียค่าจ้างในการแผ้วถางนะครับ นะครับ ดูครับ นี่คือความสบายนะครับ ของช้างนะครับ แบบสไตล์แบบช้างเลี้ยงแบบวิถีชีวิตอยู่กับธรรมชาตินะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามองไปในด้านของช้างที่อยู่ในเมือง คนในเมืองก็ค่อนข้างจะลำบากครับนะครับ เพราะว่าก็เหมือนแตกต่างกันแล้วนะครับ ชุมชนในเมืองกับชุมชนตามชนบทนะครับ บนดอยนะครับ แล้วก็เมืองศรีวิไล เมืองกรุงเทพนะครับ ให้เห็นชัดเจนว่าคนในเมืองมองเมืองชนบท เมืองบนดอย วิถีชีวิตบนดอยนะครับ ว่าเป็นเมืองที่ลำบาก แต่คนชนบทก็มองว่าเมืองศรีวิไลเป็นเมืองที่แออัด อึดอัดนะครับ เพราะว่าความเคยชินมันไม่เหมือนกันนะครับ ถิ่นกำเนิดแหล่งกำเนิดไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แล้วแต่มุมมองนะครับ ช้างบางเชือกก็ไม่เหมาะที่จะมาอยู่ในป่าในธรรมชาติแบบนี้นะครับ แล้วก็ช้างบางเชือกก็ไม่เหมาะที่จะเข้าไปอยู่ในเมืองกรุง อยู่ในโรงช้างนะครับ ก็ไม่กล้านอนนะครับ แสงสีเสียงอะไรทุกสิ่งต่างๆนะครับ ทุกสิ่งต่างๆนะครับ ทำให้ไม่กล้านอน ยืนหลับแล้วก็ผอมโซ แล้วก็กินก็ไม่กล้ากินนะครับ เพราะฉะนั้นช้างเหล่านี้เนี่ยก็ต้องกลับมาคืนสู่ผืนป่า คืนสู่ธรรมชาตินะครับ แล้วก็ช้างที่นะครับ ช้างที่เราซื้อมาจากในเมืองนะครับ ผมเคยซื้อช้างจากฟาร์มจระเข้สามพรานมานะครับ หนึ่งเชือกนะครับ ชื่อพลายภูผานะครับ เขาคลอดในเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับ แล้วก็เขาเป็นคนในเมือง คนกรุงเทพนะครับ คนปริมณฑลนะครับ ถ้าเป็นคนนะครับ แล้วก็มาอยู่กับป่าธรรมชาติแบบนี้ ไปไม่เป็นครับ นะครับ ไปไม่เป็นนะครับ ผูกนะครับ เดินเชือกไม่เป็นนะครับ ก็หญ้าเยอะไงก็เดินไปพัน แล้วก็ยืนอยู่ตรงนั้นนะครับ ไม่อิ่มนะครับ แล้วก็กลัวนะครับ กลัวอยากอยู่กับคน อยากอยู่กับแสงสีเสียง ก็เลยต้องขายให้เสี่ยอรุณไปนะครับ อรุณฟาร์มนะครับ อรุณฟาร์มนะครับ สวนสัตว์อรุณฟาร์มนะครับ ไลออนพาร์ค ศรีอยุธยาไลออนพาร์คนะครับ ของเสี่ยอรุณนะครับ ที่อยู่ติดกับวัดหลวงพ่อรวยนะครับ พลายภูผานะครับ คือช้างของผมเองนะครับ งายาวงาออกเร็วมาก ยังอ่อนนะครับ อ่อนกว่าพลายจันทร์อีกนะครับ แต่ทำไมผมถึงต้องขาย เพราะว่าวิถีชีวิตนะครับ วิถีชีวิต ไม่เหมาะกับเขานะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นการอึดอัดใจลำบากใจของเขานะครับ เพราะงั้นนะเราก็ปล่อยให้เขาไปอยู่ในเมืองศรีวิไลนะครับ ตามดั่งเดิมที่เขากำเนิดมานะครับ ทุกคนไม่ทราบว่าจะคิดกับผมแบบไหนนะครับ ย้อนแย้งกับผมแบบไหน แต่สิ่งที่ผมคิดนะครับ ผมวางแผนให้ช้าง ผมคิดว่ามันถูกต้องนะครับ สำหรับผมแล้วผมถึงเลือกที่จะทำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งอาจจะย้อนแย้งก็มาโต้แย้งนะครับ มาโต้กันได้นะครับ แต่อยู่กับการทดลองการปฏิบัติจริงมันเป็นอย่างนั้น สมควรที่จะเป็นอย่างนั้นก็ให้มันไปในรูปแบบนั้นนะครับ อย่างเช่นควานนะครับ ควานนะครับ ถ้าเกิดว่าผมรู้สึกว่าผมขัดสนเรื่องควานขาดคุณภาพเรื่องควานนะครับ มันล้นผมก็จะขาย อย่างผมบอกขายพังปีใหม่นะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ มีคุณสมบัตินะครับ มีคุณสมบัติพอในการที่จะรับเขาไปเลี้ยงดูนะครับหญ้าน้ำอาหารถึงนะครับ ผมก็ปล่อยให้นะครับ แต่เวลาผมบอกขายเนี่ยมันมักจะมีอะไรเกิดขึ้นเสมอนะครับ โน่นนะครับราเชนนะครับ ได้ยินเสียงดึงต้นไม้กินอยู่นะครับบุบบุบบุบอยู่นะครับดังแก๊กแก๊กอยู่นะครับ มันมีอะไรที่มหัศจรรย์นะครับ ย้อนแย้งกันเสมอก็คือ ผมบอกขายช้างนะครับ แต่ไม่มีใครซื้อนะครับ ไม่มีใครซื้อ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยคือเขาไม่มีความพร้อม แต่สิ่งที่กลับมารุ่งเช้านะครับ หรือสิ่งไม่คาดฝันก็คือมีคนมาบอกขายช้างอีกเชือกหนึ่งให้ผมเสมอ แล้วก็ล่าสุดนะครับสองเชือกผมต้องซื้อนะครับ แล้วก็จ่ายเงินทำการซื้อขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่จุดไหนจังหวัดไหน ก็ทุกคนก็น่าจะรู้ดีนะครับ เพราะว่าทุกคนเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างในวงการช้างโดยเฉพาะ FC นะครับ FC ตัวยงนะครับ ช้างไปไหนจุดไหนอะไรยังไงก็นะครับเขาไปถึงเขาตามนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามดวงโชคชะตาฟ้าลิขิตนะครับ ผมนั่งอยู่ตรงนี้ ผมเล่นอยู่ตรงนี้ ผมยืนอยู่ตรงนี้ ผมทำงานอยู่ตรงนี้ แต่สิ่งไม่คาดฝันของดีๆก็มาหาเราเสมอ เพราะเราอยู่กับความดีนะครับ เราอยู่กับความดี เราทำดีเพื่อสังคม เราให้ความจริงใจกับสังคมนะครับ สิ่งดีๆก็จะตอบแทนมาให้เรานะครับ ช้างน้อยนะครับ ช้างน้อยน่ารักนะครับ อีกเชือกหนึ่งนะครับ แล้วก็ช้างตัวเมียอีกสองเชือกนะครับ ตอนนี้ที่กระจัดกระจายอยู่นะครับ ก็ไม่ทราบว่าใครจะคอมเมนต์อะไรยังไง ผมพอดีผมไม่ค่อยได้มีเวลาเข้าไปตอบคอมเมนต์นะครับ ก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ เห็นบอกว่าบางท่านก็บอกว่าเลี้ยงไม่ไหวแล้วจ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ได้เห็นบอกขายช้างนะครับมันเป็นวิถีชีวิตนะครับของผมนะครับ ใครจะย้อนแย้งอะไรยังไงก็ตามแต่นะครับ มันคือการตัดสินใจของผมโดยสุจริตนะครับ โดยสุจริตธรรมนะครับ แล้วก็เห็นบอกว่าพอมีกระแสการผมซื้อช้างน้อยนะครับ ลูกช้างนะครับ ปี 6 เดือนตัวเมียนะครับ ดูดีๆ นะ FC นะครับ กลัวช้างจะไปลากไม้ ผมอยากจะบอกว่าช้างลงใต้นะครับ ไม่ได้มาลากไม้ <laughs> ไม่ได้มาลากไม้ทุกเชือก แล้วก็ของผมไม่ได้ลากไม้นะครับ ผมลากเฉพาะช่วงโควิดเท่านั้นนะครับ ผมลากเฉพาะช่วงโควิด ผมฝ่าฟันด้วยศักดิ์ศรี ลงมือลงแรงด้วยคนและช้างนะครับ หากินด้วยศักดิ์ศรี ผมไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ ครับ เพราะว่าผมไม่ถนัดนะครับ ผมไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ ผมไม่ได้ถนัด ผมก็เลยจำเป็นต้องนะครับ ขายแรงนะครับ พาช้างไปขายแรง ผมเองก็ต้องสู้ไปกับช้างนะครับ เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายไปกับช้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะมองไง ผมไม่สนนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ขอจากคุณนะครับ ผมไม่ได้ขอจากคุณนะครับ ผมไม่ได้ขอจาก FC นะครับ แล้วก็ผมบอกว่าช่องของผมไม่ได้มีผลต่อ FC นะครับ ใครจะมาด่าอะไรยังไง ด่าผมก็บล็อกนะครับ เพราะว่ามันยุติธรรมสำหรับเราไหมนะครับ เราไม่ได้ไปหาเรื่องเขา แล้วเขามาด่าเราฉอดฉอดฉอดเนี่ยนะครับ ก็ไม่ต้องมาชมนะครับ ช่องนี้สำหรับช่องสามัญชนนะครับ สำหรับคนที่เปิดใจนะครับ ที่จะศึกษาไปด้วยกันนะครับ แต่ว่าคนที่รู้สึกว่านะครับ ไปสไตล์โลกสวยใจแคบนะครับ ไม่ยอมรับฟังปัญหาของคนอื่นก็นะครับ แล้วมันกลับมาด่าก็ไม่ต้องมารับชมนะครับ ไม่ต้องมาฟังนะครับ เพราะวิถีชีวิตของเราตั้งแต่เล็กจนมาถึงทุกวันนี้นะครับ เราอยู่กันมาแบบนี้ เราเจริญรุ่งเรืองมาก็แบบนี้นะครับ ไม่ได้ขอใครกินนะครับ อยู่กับความรัก อยู่กับความผูกพัน อยู่กับความยุติธรรม อยู่กับความเหมาะสมนะครับ นี่คือวิถีชีวิตของเรานะครับ เสียงพลายราเชนอยู่ด้านล่างนะครับ ข้างหน้านี้เนี่ยกินเตียนหมดแล้วนะครับ นี่ต้นไผ่นะครับ แล้วก็กำลังเดินวนกินอยู่ด้านล่างครับ เพราะว่าผูกหลักนะครับ หลักอยู่ตรงกลาง ช้างเดินหมุนรอบเป็นวงกลมนะครับ เพราะงั้นเนี่ยวงกว้างนะครับ ผูกไป 10 เมตรเนี่ยครับ รอบกินเป็นวงกลมเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหญ้านะครับ วิถีหญ้าหลากหลายนะครับ หลายหมู่นะครับ เพราะงั้นเนี่ยช้างป่าที่อยู่แบบนี้ท้องอืดท้องร่วงนะครับ ไม่มีนะครับ เขาจะหากินไผ่ หากินเถาวัลย์ หากินรากไม้นะครับ เพื่อรักษาเป็นยาพาราของเขาไปเองนะครับ ยาแก้ปวด ยาแก้ท้องอืดท้องร่วงไปเองนะครับ โอเคครับ เย็นนี้นะครับ ช่วงระหว่างรอควาญนะครับ ผูกช้างเสร็จนะครับ ตอนหัวรุ่งนะครับ ก็ขึ้นมาแก้แล้วก็ขี่กลับนะครับ ขึ้นผางนะครับ เนี่ยครับ หมุนเวียนอย่างเงี้ยครับ นะครับ หมุนเวียนกันอยู่อย่างเงี้ยครับ ชีวิตของพวกเรานะครับ ทีมงานช้างให้ไทยแลนด์นะครับ เห็นไหมครับ ในป่าเริ่มมืดแล้วนะครับ โอเคครับ นะครับ คลิปนี้ลากันเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
Changhai Channel.